ตาดาว
อุ้ย
สามโลหกโอ้ย เออจังน้อยนี่เพนเอาคนมาขายกับพี่น้องผู้มาซื้อ ก็ปลา หลายๆประเภทนะครับมีมีปลาจีนปลานิ่มปลายูโซปลาน้ำจันปลา ปลาปลาปลา เออ หารางวัลปลาตัวใหญ่มีเด้อวันนี้เด้อ มีรางวัลปลาตัวใหญ่รางวัลที่หนึ่งห้า สามสอง สามร้อย
อุ้ย
ไม่เอาปลามาตะวันลงขึ้นเรื่องเรื่องเจอไว้คือผู้ใดมาจากหนองใดบ้านใด ผู้ใด
เอามา มาเบิ่งทีมงาน ทีมงานโอ้เออเออใส่ <laughs> นวลจันทร์ใหญ่ จีนใหญ่ อุ้ย
ทีมงานแม่ลูกดก
สุดยอดสุดยอด
หมานเป็นหมาน
อุ้ยนวลจันทร์
ทีมเสื้อแดงไปใส่กับดักน่ะ
นวลจันทร์ต้องมีละหกโลขึ้นครับพี่น้องต้อง
เขาบ่อยากให้ลงน้ำมันว่า
ต้องต้อง
ขอบคุณผู้จัดน้องคุณภาพ
มากสุดยอด
สุดยอดมากเลยนะคะ
คนละเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นนะ
ขาดหลายขาดดูของหน้าที่น่ะ
นี่
นี่ปลาไอ้นี่ขาดของหน้าที่นี่
ตัวนี้แหละ น่า ที่ซบ
มันไม่ขาดได้ไงมันเอ็นเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ หน้าที่บุรุษใส่เอ็นเท่าไหร่
น่าจะ ห้าโลขึ้นแหละคิดว่าบ่ฮอดเจ็ด
ใส่โตขนาดนี้อยู่ได้ล่ะ
แม่นบ่อ๋อเดี๋ยวเบิ่งกันครับพิสูจน์พิสูจน์
อ่า มันอยู่ที่
พิสูจน์ดูซิ ครับมาเบิ่งบรรยากาศอยู่กลางหนองครับพี่น้อง
เออเจ้าของเป็นว่า
เมื่อนี้กะ
เป็นเจโอน นี่ให้เด้อพยาบาลเด้อ เป็นเจโอนเงินทางบัญชีให้ หากบ่มีเงินสด
ข้างหน้าก็เป็นย้อน
มาที่ก็ได้เด้อพยาบาลเด้อ มาทางที่ก็ได้ แต่พวกเดียวจักเนาะ ประชาสัมพันธ์ไปแล้วกับพี่น้อง อาทำใจจังนิดนึงนะครับ
ย้อนแสงจังหน่อยครับ
กรรมการเป็นกติ รออีกสักครู่นะครับทำใจไว้ กันวานกันได้ปลาท่านี้ละผมไปถ้าออดหลอดเกินได้นับกับว่าฟัง
มันหมาน
เออเงินสี่ร้อยห้าร้อยก็
คุณกล้องไลฟ์สดอยู่คุณครับคุณ
ถือว่า ไปบังมาขอเรียกเชิญพอพยาบาล มา หาตัวกับผมนั่งอยู่นี่แหละครับนั่งอยู่นี่ไม่ไปใจจักเตือจะมาหอดที่แรก ผมมาต่อยเพิ่นไปด้วย เพราะเดี๋ยวนี้มีมูลขายยังตั้งสิ้นนะครับ นะครับใจกันทีมงานเดียวกันไปนับกันพ่อกันวัดสมองสุบอลนะครับจะขอกราบเรียนเชิญพอพยาบาลนะครับเชิญครับ รางวัลปลาตัวใหญ่ เริ่มเวลาจับปลาหอดเทียงเกินนั่นไปจะก็แพ้ก็ว่าเอา
<laughs>
หอดเทียงไม่ให้เอาปลามาทะลง
ฮอดบ่เที่ยง
สามสอง อยู่บ้านผมจะคือกันหาสามสองคือกันอาจจะหลายคนนั้นกับเป็นได้ ตัวตัวป่าเนี่ย ป่าจะได้กินเป็นตัวเป๋ๆนี่นี่เนาะ โอ้ยรางวัลไม่ยกเลิกนะครับผมว่าผมจะว่าหลายอย่างเนาะ
รุ่นครับพี่น้อง
ไม่ยกเลิกนะครับแค่ป๊อปไปไหนไปแล้วล่ะ ให้เบิด แต่ว่าปื๊ดตัว ปลายังละเนี่ยปลายังมันเดือดไปเลย ปลายังเดือดไป ก็บอกว่าเนี่ยเจ้าของคือมาโตนน้ำเลือด ก็ไปเรียกปลา จับยังไงปลาตัวนี้จะไปตึกทะเลผม ปลาพอดีพอดีพอดีพองามแหละครับตัวน้อยตัวใหญ่ปนปลาปนกันธรรมดาได้พี่น้องเนาะ ส่วนรางวัลปลาตัวใหญ่ได้พี่น้องเด้อรางวัลที่หนึ่งห้า สามสอง ถ้าได้แล้ว
มาใส่เลย
โอ้ยเห็นไหมปื๊ดจะไปยังละเต้นนะ มันเต้นให้มันโดดให้ปลาซิ่วเต้นสิ ตาดาวเป็น
อุ้ย
เป็นจะได้กินได้อยากไหม
มันอยู่ใต้สะดุ้ง
แก่ไว้แต่ว่าอย่าไปแก่โดดเดือดผู้คนมันมีหวังวานน้ำเนี่ย เออ หารางวัลปลาตัวใหญ่มีเด้อวันนี้เด้อ มีรางวัลปลาตัวใหญ่รางวัลที่หนึ่งห้า สามสอง สามร้อยปลา
อุ้ย
ไม่เอาปลามาแต่ว่าวนขึ้นเมือง แต่ที่กับโบเห็ดเนี่ยไม่เอาเนี่ย แต่ปลาแช่น้ำแข็งมากมาให้กรรมการกรรมการแต่ เป็นมือวินวินเนี่ยก็ ไปสั่งน้ำหนัก
โอ้ย
เอาเงินไป กรรมการตรวจสอบด้วยครับพี่น้องเด้อยางเบอร์ทิศใต้ทิศเหนือ
ไง
ตะวันตกตะวันออกหนองมันยาวมันใหญ่พอสมควรอยู่เด้อ ผู้คนมารุ่นกันเอ้ย วานลงไปเลยเฮ้าวานลงไปเลย ผู้คนเสียเงินเสียเสียเปรียบกันได้พี่น้องอย่าเห็นได้ น้องอยู่แค่เนาะ แต่ว่ามัน เอาให้คนละหอบสี่โมงห้าโมงไปละ เออแล้วคนก็ได้ปลาตัวนี้ก็เอาเงินไปเมียขาย เอาเงินไปเมียขายแล้วได้เงินเท่านั้นเราทุนขึ้น ค่าน้ำมันน้ำมันอะไร เดี๋ยวนั้นผมไปกินนะไปเท่าออกเลย อย่ากินง่ายพี่น้องปลาเนี่ยมันเอายากไปด้วย เขาไปทำอะไรนะอยู่ในอะไรเนี่ยแม่อะไรเนี่ย แต่จังยากไปด้วยพี่น้องว่ามันว่าธรรมดาด้วย แต่จะพอได้กินอยู่
มันมันยังไม่ทันออกเที่ยงอยู่
สิบกิโลมีมอแปดกิโลห้ากิโลตัวน้อยตัวใหญ่นะครับมาวัดน้ำหนัก แข่งกันได้พี่น้องเด้อ
อุ้ย
รางวัลปลาตัวใหญ่ มาเริ่มจับปลาถึงเที่ยง เกินเที่ยงไปตัวพอแพ้ก็เอาได้พี่น้อง เอาเอาถึงมาตังเอาถึงมาตังกรรมการลงซื้อไว้ได้ ลงซื้อไว้ซื้อผู้ใดมาจากหม่องใดบ้านใด มาจากหนแห่งตำบลใดก็ลงซื้อเพิ่นไว้ ปลาตัวใหญ่รางวัลที่หนึ่งห้าร้อยบาทรางวัลที่สองสามร้อยบาท กันอย่างไรรางวัลชมเชยมานำผมนะครับเอ็มร้อยขวดหนึ่ง เอามาเลยครับจะไปตักไว้เด้อ แต่บ่ให้บ่ให้เอาปลาแปรแข็งมาเด้อ ไอ้ตัว ปื้อตัวอุ้มยังขึ้นมานี่พี่น้องจะเฝ้าหลายเห็ดที่ผมเมียดนี่ ที่เจ้าว่าป่าไปสั่งงานพนาวแหคือใบหีเนี่ยปะนะ เห็ดคอยคอย การเฝ้าหลายไม่ได้จ่อยเลยพี่น้องบ่หมานจ่อย จะเฝ้าคอยเห็ดคอยทำ จักกิโลละจักกิโล สามโลหกเออ เออจังน้อยนี่พเราจะมาขายกับพี่น้องผู้มาซื้อ ปลาปลา หลายๆประเภทนะครับมีมีปลาจีนปลานิ่มปลายี่สกปลาน่องจันปลา ซ่อนปลาปลาคอกับปลาซ่อนก็คือกันเลย ปลาคอมันตัวใหญ่ ปลาช่อนมันก็จังหวะน่ะเนาะต้องแต่ว่าซ่อนเลย เออเอาคนมามาสั่งวัดน้ำหนักต่อยกันเอาลงซื้อไว้นะครับเพื่อกรรมการพอดีเพื่อให้ชัดเจนไว้ว่ามาจากบ้านใด ได้จักกิโลได้จักขีดจังที่นะครับ เอาคนมาเป็นว่าได้สามโลหกขีดเป็นว่าโอ้ กันบีบ่มีผู้มาแทรกแทงหรืออาจจะหลายคนก็เป็นไปได้เลยพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เยอะ <laughs> เออสั่งไว้ลงซื้อเป็นไว้บ้านใด คือว่าจังใดน้ำหนักเท่าใดแต่ว่าบ่ให้เอาตัวนั้นว่ามันพอเพื่อนนี่ ว่าแหใส่น้ำจังบ่ทันเลยบ่ ไปหอดเรื่องแขนไปบุ อย่าเอาผืนไงหลายวันมันฟังแหเก่าศอกนี่ก็พ่อแล้ว <laughs> เออยับยับออกจากไฟเนี่ยอย่าไปใกล้ไฟเลยเด้อ
บ่เอาเลยตัวน้อย
เอาผู้ใดออกผู้ใดเด้อ <laughs> น้ำเด้น้ำเด้
เอาแต่ตัวใหญ่ เอาแล้วน้องแวนเอาแล้ว
สาวว่าเพิ่นได้แล้วสามกิโลกว่าแล้วสามกิโลแปด
เอาสิบโลสิบโลขึ้น
โอ้ยมันบ่ทันเพิ่นดอกเขาก็เย้าขึ้นมา
สิบโลขึ้น
กันมันใหญ่กว่านั้นไปเขากาประมาณมัน
สิบโลขึ้นจ้า
ผู้บริหารจัดการเป็นถือบัญชีอยู่นี่เป็นที่ลงเซไว้ ปลาต่างประเทศนะครับปลาจีนโอ้บ่มันธรรมดาเด้อพี่น้อง เฮ็ดต้มนี่ผมว่า หัวดีๆแต่ละหัวมันจะต้ม โตมันจะเลือกมันจะเนื้อมันเฮ็ดต้มแจ้งโตโหลดดูที่หัวคนแตกไปด้วย
อ้าวบอกไปใส่เลยตัวนี้
ธรรมดาเด้อปลาจีนปลายี่สก ขายราคาจะว่ากันเอาแต่ว่ากิโลนึงแต่สิบขีดต่อเก้านั่นแหละ ราคามาเว้ากันเอาครับได้ปลาละหลายเอาขึ้นมาขายแล้วครับเพื่อพี่น้องได้ชิมเครื่องเส้นแหทุกต้นนะครับ ไปเหรอ แต่พอยังเสียแดงๆนี่คือปวดนำจะป่า ว่าเห็นหลุดมือบ่ <laughs> แต่พอได้นี่แหที่ต้อง ขาวอยู่นี่ปลาขาวหน่อย ปลาต่อยขาวกับมือ <laughs> เอาอย่าเริ่มได้พี่น้อง
เอา ไม่เป็นอย่างนี้จ้ะ
ที่หาตำบลกูท่องนะครับ ผมผู้ประชาสัมพันธ์ ว่าให้ผม ตัวไปเบิ้งเลยครับไปเบิ้งเอาพี่น้อง มันติขึ้นตัวน้อยตัวใหญ่ตั้งใดมันติหนาติบางตั้งใดพี่น้องไปเบิ้งเอา ในวันที่
ที่ตักทำไมเป็นอย่างนี้จ๊ะ
ครับพี่น้องเพราะว่า
ที่ตักทำไมเป็นอย่างนี้จ๊ะ
แต่มติในที่ประชุม เป็นเอกฉันท์ หนึ่งนะครับ เนื้อที่แนะนำนะครับประมาณสี่สิบไร่ นะครับ ประมาณสี่สิบไร่พี่น้องก็เคยไปเห็นอยู่ดอกปลามันกินหน่อยจะหลายพี่น้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันตีบอนตัวน้อยตัวใหญ่มันจะขึ้นเป็นโม่เห็นบ่ไปเบิ่งเอาด้วยพี่น้องเด้อ ผมจะอยู่ในบ้านนั่นนะครับเกิดอยู่กับหันเลย ปล่อยปลาไปเริ่มพุดน้องที่แล้วจนข้าวปลานี่ทั้งอำเภอก็มาปล่อยให้ ทั้งประมงจังหวัดก็มาปล่อยให้ชาวบ้านก็ซื้อปล่อยอีกมานุ่งเพิ่งปลูกโอ้หลาย แต่ว่ามันสิเหลือจังใดมันสิหนาที่บางจังใดพี่น้องไปพิสูจน์กันเอาเบิ่งกันเอา นะครับไปไม้ไว้ก็ได้ไปเฮ็ดไว้ สำหรับน้องทั่วไปนะพี่น้องก็ เดือนมาจากหนองเกินท่าน จากว่าเพิ่นลงบอกว่าเพิ่นได้หน่อยได้หลาย แต่สำหรับน้องนี่ก็เห็นแล้วล่ะครับปลาตัวใหญ่ แล้วพี่น้อง นี่ปุ่มขึ้นนี่ก็คือบ้านเป็นไทยนนก็ไปจองเอาเด้อ ก่อนหน้านั้นก็พอกันวันที่สองครับจึงเป็นบ้านข้อหากินไก่ทินจักหน่อย ตำบลหนองกีครับอำเภอบรบือครับจังหวัดมหาสารคามครับป่าชีปี อาชีปีทำไมชาวบ้านเพิ่นว่าเนาะผมว่าได้ว่าน้ำแต่ปลานิ่นตัวละ โลกลัวครับแพ้แน่นอนอันนี้ผมเห็นกับตาแล้ว
โอ้ยเอาพี่น้องเอ้ย สรุปสรุปสรุปป่าครับพี่น้อง สรุปป่าน้ำแม่ดาวเฮา
น้ำมันลง น้ำเรื่อง โอ้ยมื้อนี้ยังบ่ลดความเมื่อวานนี่นะคุณแม่เอ้ยคุณแม่หาเม็ดคุณเมื่อวานนี่
เต็มลังเลยแม่ดาว
น้องปานนี่น้องนี่บ่หลายทบน้องนั่นเด้อ
ปลานี่
น้องคุณแห้งบ่น้องพุ่นเพิ่นสิลง
ป่าน้องพูดนั่นนั่น
เพิ่นมาลงอีกบ่
บ่แม่
บ่ทันได้ขายเดี๋ยวเพิ่นแล้ว
ต้องถามเพิ่น
น้ำสีเขาเมียเขาแม่เขาจะเทลงเว้ยคือหัวหม่อนนี่
ปลานี่หลายโพด อืม อ
มีแต่ตัว
ื
วางอย่าลืมเปิดกล้องแม่ดาวเอา
ม เอา
จับไม้มึงดู ปลาจีน ปลาจีนปลา ปลาในใหญ่สองตัวเนาะ
จ้า
อ๋อปลาจีน เอาสามตัวอุ้มบ่ขึ้นนะแม่ดาวเฮามื้อนี้หมานคักเอาหมานผ่าน ปลาปลาใน ปลาในกับปลานิลบางอย่างลืมเปิดกล้อง มื้อนี้โอ้ปลาไส้ใหญ่ไส้ใหญ่
โอ้ ย
นี่ครับพี่น้อง
ปลาในไข่เด้อค่ะ
ปลาในไข่ไข่ ไส้สวยๆเอา ปลาในสองตัว ปลานิล บุ่งดูปลานิลครับพี่น้อง หือปลานิลนี่พ่อเอ้ยเอามือสองสามฝ่ามือบ่ได้ครับพี่น้อง
สดสดเลยตัวใหญ่
เบิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าโต ใหญ่กว่าโตคนอุ้มอีก <laughs> โอ้ย ไอ้น้องอัน น้องสาวล่าค่อยขี้ไล่ก็มูนี่ครับ
กีฬาก็มูมือนี่
น้องตันน้องตันน้องตัน
มือใดเขาก็ไปไล่ใส่แหใส่
กล้องหน่อย
มีแต่แห่มากวนแห่มารุมมากเลยสาวเนื้อหอม
นี่ <laughs>
ได้ปลาสลิดเยอะอยู่
บอกว่าใส่ ใส่ให้มันมิดชิดอย่างเงี้ยบอกเยอะ
โอ้ยจะมีคลิปบ่นี่
นี่คิดจังไดจะดึงพอดพ่อที่หันใจมือออกแล้ว
<laughs> ป่านนั้นเขาก็ยังมาติดกลิ่นน้ำหอมอยู่บอกว่าอย่าใส่น้ำหอมลงมา
ใส่ลงมาอยู่
<laughs> ใส่นะ
แหยี่สิบสามด่างเออเต็มแถวนี่แม่โอ้ย
เดี๋ยวเอาปลาเบ้าเจ๊กขึ้นเด้อพี่น้อง น้องน้องตัน
มามามาปลาเผาจีขึ้นสิ
น้องตันเอาปลาขึ้นช่วยหน่อย
แต่ว่ากับไข่กับหมู่บ้านอยู่ดอกจ้าพี่น้องก็ได้กินอยู่ดอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมือนี่
หมู่บ้านยังไม่ได้ปลาเลย
หนักนะหนักไล่สดไปกับไฟเบิดไปเลย สะดุ้งขาดสามเทื่อสี่เทื่อพี่น้องเอาตัวใหญ่มาได้
เดี๋ยวสาวโบจะเปลี่ยนสะดุ้งไหมเอา
สะดุ้งกัน เอ็นเกียวขาดครับพี่น้อง
แกบ
ขาดเทื่อละสามป้องนะใส่ละสิบโล
เอาซี่เส้น
สามตัวเอาว่าได้ครับพี่น้องที่เหลือก็ <laughs> ที่เหลือที่เหลือบ่าวจิกอันนั้น ส่วนก้นมันเด้อถุงแยงมันสิขาด เดี๋ยวเดี๋ยวยกไหวว่าละสองคน
โอ้
ยกไหวว่าล่ะ สองคน คุณครับของบ่าวจิกครับพี่น้อง
โอ้
ของบ่าวจิก
ตายตายตาย
ปลาแต่นี่ไง ดิ้นไม่ได้ดิ้น
ของบ่าวจิกฮะ เอาขึ้นมามาถึงสองคน
ถ้าปลากินก็พอแห้งแล้วเด้อโตเดียวนั่น
อันนี้ของบ่าวจิกมือนี้ผลงานห้าร้อยบาท ขาดสามเทื่อ เสียเวลาครับพี่น้อง
ก็อย่าดิ้นนี่
อย่าดิ้นนิ่น
นี่จะดิ้น
นิ่นอย่าดิ้นนิ่น
นี่อย่าดิ้น
ขาดสามเทื่อ ถ้าบ่ขาดนี่อู้หักอยู่มือนี้
เออ
มื้อนี้
เบิ่งลูกคุณน่ะ
มื้อนี้กะว่าสิเอาจักสี่สิบโลบ่ได้ครับพี่น้องดันบ่ได้
โอ้ ตัวปลานิ่น
ดันบ่ได้ครับ ที่แรกว่าสิดันให้มันได้แล้วมันบ่ได้
นี่ปลากินตัวนี้เลือก
ฮะ
ไข่ตัวนี้ปลากินไข่ตัวตัวนี้
ล่างนี่ตีนี่ใช่บ่ได้ได้นี่ล่างนี่
เอาลังลังลังใหญ่นั้น
มา
เออต่อล่างนี่แม่น
ก็ได้แล้วนะ
ลักนี่มาลงก่อน
อันนี้ผลงานของบ่าวเจ๊กแล้วมื้อนี้ คือ มื้อนี้แก้แค้นมื้อวานนี้โอ้ มื้อวานนี้ช้ำมื้อวานนี้ช้ำนัก
มือว่า ซ้ำคักแม่นบ่
เออมื้อวานช้ำมื้อวาน มื้อนี้ขาดสามเทื่อครับพี่น้องขาดสามเทื่อว่าจะเอาตัวใหญ่ๆใส่ละสิบโลขึ้นมาให้เบิ่ง บ่ได้ ปลาน้อยปลาใหญ่เก็บเรียบมื้อนี้
ที่หน้าที่หลังเอาทิมเลยถุงเขียวเฮ็ดขาแงงแดงต่อเลย ถุงเขียวมันขาด
อู้แดดเด้นี่ กล้องแดดกล้องแดดนี่นี่ เนี่ยพี่น้อง ถอย อู้ นะ ขึ้นนั้นซ่าเนี่ยยังน้อยเพราะว่าใกล้บ้านมื้อนี้บ่ได้ไปไกลครับพี่น้อง ฮะ
ปานเอาลูก ปลากินมิตรโตไข่
จับก่อนจับโชว์ก่อน จับโชว์มึงดูทีละโตทีละโต
เอากระอุ้มจังที่เจ้าอุ้มยัง
เอาทีละโต
นี่ นี่เอามาก่อน เอา
นี่จักโล
โอ้สี่โลคุณเด้อ
คือว่าไปสร้างน้ำเพลินแบบนี้
ใหญ่ๆ นั่งพอดี ถ้าบ่ขาดนี่ขาดอยู่เด้อ
หาเหงือกยากแท้
สาม ปลานิล
อันนี้เนาะ
ปลานิลไซส์ใหญ่
โอ้ยโอ้ย มันสิดีดสะดิ่งเถอะนะ
ปลานิลไซส์ใหญ่ครับพี่น้อง
อย่ามันหาวคือคน
ปลาจีน
อย่ามาเตะหนักเน่เบาซ้ำนั่นหนึ่ง
ปลาบ่อเพิ่นมีบ่ออีกสิ
มีบัวอีกคนว่าพ่อปานม่อน
ปลาเออปลาแห้งหลาย ปลาหลายแล้วว่ามามา
มันอยู่ใกล้ลงสี
มาลองเนี่ย มันต้องแจ้ง
บ่ว่าคนก็ต้อง
อันนี้ไซส์ใหญ่ครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ นี่น่าจะสองโล
ปลาปลาอันนี้มันต่ำสะดุ้งขาด
น่าจะสองโลครับพี่น้องอุ้ย น่าจะสองโล
ปลาอันนี้มันต่ำสะดุ้งขาดดี นี่ปลานี่ไหมปลานี่
โอ้นี่ นี่ละปลานี่ละก็เอามาได้นี่ใส่ละเจ็ด
มันต่ำสะดุ้งของอีนาที่นี่ล่ะปลาอันนี้ล่ะ
เจ็ดเจ็ดแปดโลเลย เจ็ดแปดโลมาได้
มันก็ออกสะดุ้งลูกคือกันละล่ะมัน
นี่เลย
โอ้โอ้โอ้
ก็เลยบ่ได้
ไปไป
โอ้ยเสียขี้ดินไปเอาน้ำล้างก่อน โอ้ยมันบ่งาม แต่ปลาคอหัวโตแท้วะ
นี่นะนี่นะ
ปลาคอเขาสอดเลยนี่ มันเลยหัวโต
เป็นได้ผู้ค้าวะ
คุ้มคุ้มค่ะ
ได้เลยอยู่จ้า
ไงถึงเรื่องคนน้อยลงใต้
ไหม
เป็นยังไง ปลากินตะโตไข่
เอาพี่น้อง เอา
บัว
เอา
อืมตัวใหญ่ว่าตอนนี้ว่าเอาแล้วในร่างโลเนี่ยนี่ร่างหนึ่ง
เอา
บ่บ่เอาดอกยังบ่เป็นอย่าเอามาโอ้ย บ่บ่เฮ้ยอย่างนี้บ่เป็นพูดจังได
น้องโบตันไม่ได้
ตัดหัวแลเป็นเป็นแผลเป็นแผลตากแดด
พ่อพ่อพ่อแล้วสั่งกันท่านนะ
อ่ามันได้หลายแท้
จ้า พูดอย่างนี้บ่เป็นอยู่พวกเตี้ยเตี้ยเตี้ยดันมือมาตกงานกระดานน้ำตาลขาวซอยพ่อแล้วพ่อแล้ว โอ้ย เอาคืนจะต่อพ่อได้ยัง ยกอันนี้ได้ให้เจ้าเอานี่ได้
นี่ก่อน
เจ้าพ่อสิไหวบ่ล่ะ
เมื่อนี้พลาดครับพี่น้อง เมื่อนี้พลาดแต่ว่าสู้เอาสู้เขาบ่ได้ครับพี่น้องก็เลย
รู้เอาไหมวันนาไหม
ก็เลยบ่
วันที่สองเขาเพื่อนเอิญห้าไปโยอยู่ใส่นี่
อยู่ไสเดี๋ยวเขาเพิ่นทักมาดอก
หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
วันที่สองเราว่าเจอกันผู้ใดจะติไปหลายคนอยู่กันเจอป่าหลายเนี่ย
หน้าที่กับหน้าที่บอกหน้าที่กับไป
ขนาดไปดูที่ไห้
เอาของตา
บ่าวเจ๊ก สะดุ้งบ่ค่อยดีปานใดครับมื้อนี้บ่แม่นบ่ดีดอกปลามันแห้ง ขนาด
แม่
โอ้ย
สะดุ้ง เอ็น
ป่าแห้ง
เดี๋ยวว่าสะดุ้งบ่ดีปลามันตัวใหญ่ปลามันแห้ง
สี่สิบก็ยังขาด ครับ ออกสามตัวตัวซ้ำขาตุ้ยนี่แหละสะดุ้งขาดได้ยิบสองเทื่อครับพี่น้องมื้อนี้ได้ยิบสองสามเทื่อสะดุ้ง
ยามบ่
เลย
ปลามันบ่ดีกับโอละมัน
พลาดเลย แต่ก็ถือว่าได้ตัวใหญ่หลายเติบอยู่ปลานิลกับตัวงามๆครับพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยว บ่าวจิกก็ไล่สดเป็นบรรยากาศตั้งกล้องบ่มีคนเว้าแล้วพี่น้อง เอาเสียงรอบข้าง
ผมมีคนว่าจ้ะ สาวใจกระยวนไก่ผู้บ่าว
ตั้งกล้องแล้วก็มาสรุปปลาให้พี่น้องคันไฟบ่เบิด
โอ้ย
คันบ่มีเหตุการณ์ว่าไฟบ่เบิด
ผู้บ่าวมาอยู่สนุกเลยมาได้
ไล่ ไล่สดจนไฟหมดพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเจ๊กก็ได้ ก็ขึ้นมานี่ก็เพิ่งขึ้นมาครับพี่น้อง
ผู้บ่าวแต่ว่าวันผู้สาว เอาแม่ค้านั่นแม่เอาขึ้นมาแน่
คันมัก คันมัก ไล่สดแบบนี้หรือว่ามัก <laughs> การลงหนองจับปลาที่บ่าวเจ๊กพาล่าล่าเงินรางวัลแล้วก็ล่าปลาใหญ่ ก็อย่าลืมกด ไลค์แล้วก็กดแชร์ล่ะพี่น้องแชร์เข้ากลุ่มเข้าไลน์หน้าเพจ ก็ เป็นกำลังใจให้บ่าวเจ๊กกับทีมงานแม่ดาว สาวบัวตันและก็ อาบูครับพี่น้องและก็แม่แตนครับบ่าวเจ๊กพาไปทั่วช่วงนี้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยเอาหันหันไปเปิดกล้องไปทั้งบุญแล้วได้ป่ะนี่ โอ้ มาโชว์ครับเจ้าเนาะบาทนี่น้องน้องสาวคอย ว่าอายคนหมดละ
ลูกมาทีหลังแล้วมาได้ปลาจ้า
เออ เอาเต้นให้เบิ่งก่อนละ
แต่ยังมันไม่ที่ที่มันมวยเขา
เต้นลง TikTok จักบาทดู
เป็นไม่ดอก
โอ้ลง TikTok อยากให้เอาลงอยู่ได้อยากให้ยกไปดูอยากเอาลง TikTok แบบเป็นเพลง
นี่แหละครับพี่น้องขึ้นแล้วทีมงานสะดุ้งกระไดทีมงานสะดุ้งกาฬสินธุ์น้องแวน ทีมแห่กะกลับหมดแล้วผู้จัดงานกะกำลังเก็บของครับ บ่าวเจ๊กกะเก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน อีกยี่สิบกิโลถึงบ้านครับพี่น้อง อีกสองปีเดี๋ยวเจอกันไหมครับบ้านน้องเสือเฒ่ามือนี้ถือว่าปลาตัวใหญ่ดี ปลานิลกับตัวใหญ่ปลา
ปลาเก่งมันเห็ดรถเด้อ
ยี่สบ ปลายี่สบปลาจีนถือว่าตัวใหญ่ดีครับพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มือนี้บ่าวเจ๊ก สาวบัวตาลแม่ดาว ไปก่อนครับมือนี้
ไป
เดี๋ยวมือลุ้นกันไปไหมครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กั
บ
ฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยนะคะ
ดแชร์ด้วยนะคะ ทีมอีสานบ้านนาสวน
สวัสดีครับ
เปลี่ยนชุดบอกมันเห็นละ เอาเข้ารถแล้วพี่ห่อค่ะห่อเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวมาเบิ่งทีมงาน กาฬสินธุ์เราวันนี้ น้องแวน หาม
สองร้อยแล้วก็แหกวนนะกันใส่พ่อให้ไปลูกโพ
เอาเปิดมาไปหาลอยเลย
โพลงแล้วเสียสองร้อยก็ไปลงตึกห้าร้อยแล้วบาทนี้เป็นอะไร
โอ้
ขอฝากน้องขอฝากน้อง
จะเป็นหนูร้อยน้ำเป็น
คือบ้าน
สิลงเพจ
น้องว่าน้ำเลิกหาเมตรได้ป่าสองโต
ฝากน้องอยู่นะอยู่นครพนมด้วยจ้าวันที่สามเมษา
ครับ ครับ
ฝากหนึ่งร้อยโต๊ะสองร้อยแพสองร้อยปลาปล่อยธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ ปลาปล่อยแล้วก็ปลาธรรมชาติครับ
ปลาจีนก็โตขนาดนี้ล่ะ
อ่า อ่าบอกตำบลอำเภอจังหวัด ให้รายละเอียดแล้วก็เบอร์โทรพร้อม
บ้านมหาไซตำบลมหาไซอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมค่ะสนใจ
อ่า
เพื่อปากปากนี่ละป่าไหลลงคลิปยังไง
สอบถามข้อมูลเบอร์แม่นครศูนย์เก้าสาม
ป่า
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ สองห้าสองสี่
ครับ
ท่านบ่ท่านกะย้อนขึ้นมาเบิ่งคลิปเพื่อนนี่ก็ได้นะ ขอบคุณเจ้าของคลิปค่ะช่องอะไรคะ
ครับผม อีสานบ้านนาสวนเฮา
อ๋ออีสานบ้านนาสวนค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับ ครับ อันนี้ทั้งจัดหนองทั้งลงเอง
คือจังอันนี้ที่มันไม่พ่อยแฟมิลี่ล่ะไปไทยทั้งนั้นไปเบิ่งของเราอันจะได้ติดตาม
โอ้ปลาตัวใหญ่เนาะน้องนี่เนาะ ปลาตัวใหญ่เนาะคุ้มเนาะมาเนาะ
สองร้อย
กะกะไข่แน่
ค่ะกะไทยอยู่พอ
ไข่อยู่
โบ้ยปลานิลไซส์ละสองโล
กวนลายรถ
แม่กวนหลาย
สองโลกว่า
อยู่ฟังกันได้ไปที่สองตัวได้ไปจีนตัวหนึ่ง
เบิ่งพี่น้องเอาจับโชว์มึงดู
ก็เลย ไปเอาเอาลง
ทีมงานอย่างก่อนทีมงานอย่างก่อนเร็ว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  เอฟ ซี เอฟ ซี
นี่นี่
เอฟ ซี อ้าวฝากติดตามด้วยเด้อทั้งช่องไทยอีสานแล้วก็อีสานบ้านบ้านนาสวนเขาครับพี่น้อง
ยั่วมากของพี่เมฆนะคะ
ทีมงานเสื้อแดง
เมฆสวยมากเลย
อ่า ทีมงานแม่ลูกดก
ค่ะทีมงานแม่ลูกดกค่ะ ปลาเขาสวย
ป่าใสสวยหลังงาม
ปลาเขาสวยไซส์สวยจริงๆ
ครับผม สุดยอด
อืม
ถ้าถ้าได้แบบนี้ทุกน้องเนี่ยได้น้อยก็บ่เสียใจแม่แม่นบ่
อืม
มันบ่เสียใจครับ
ปลาเลิศกว่าบึงฉิมอีก
โอ้บ้านมึงฉิมยังว่าขี้ไล่คนนี้เอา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 อุ้ยนวลจันทร์
ไปอยู่บ่บ้านบึงฉิม
ไปละเนาะผม
นี่เด้ได้ปลาตีนตัวหนึ่งปลานิ่นสองตัวได้รวมแล้วปลาหกกิโล
เออ
อันนี้ก็
ผมได้ปลา ได้ปลาสาม
ป่าไงประท่านป่าไงประท่านเอออันนี้ก็
เอามา มาเบิ่งทีมงาน ทีมงานเออเออเออใส่ <laughs> นวลจันทร์ใหญ่
อันนี้ก็ทีมงานแม่ลูกดก
จีนใหญ่ โอ
นะคะ
้ย
ทีมงานแม่ลูกดก
สุดยอดสุดยอด
หมานเป็นหมาน
อุ้ยนวลจันทร์
ทีมเสื้อแดงไปใส่กระดับนั่นป่า
นวลจันทร์ต้องมีละหกโลขึ้นครับพี่น้องต้อง
เขาบ่อยากให้ลงน้ำมันบ่
โบเดอร์เขาเพลงอยู่
ต้อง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 
เนาะเขาห้องอยู่
อ่ะน้องแวน
ขอบคุณ
อันนี้ของน้องแวนผู้เดียวเลยเตะ
อันนี้ของมอส
ของมอสเตะน้องมอสป้า
ของมอดผู้เดียว
ของมอสคนเดียวนะจ๊ะได้คนละเข่งละเข่ง
ดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณผู้จัดน้องคุณภาพ
อ่าสุดยอด
สุดยอดมากเลยนะคะ
น้องมอดผู้เดียว
คนละเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นเนาะ
ของหน้าที่มันขาดหลายขาดดูของหน้าที่น่ะ
นี่ตัวนี้แหละ
นี่ปลาไอ้นี่ขาดของหน้าที่นี่
น่า พี่โซบ
มันไม่ขาดได้ไงมันเอ็นเท่าไหร่เดี๋ยวนี้มัน
หน้าที่บลูใส่เอ็นเท่าใด
น่าจะ ห้าโลขึ้นแหละคิดว่าบ่ฮอดเตะ
บอแต่ของแม่ก็ใกล้โตขนาดนี้อยู่ได้ล่ะ
สี่โล
หกเซนเบอร์สาม
แม่นบ่อ๋อเดี๋ยวเบิ่งกันครับพิสูจน์พิสูจน์
อ่าแมนมันอยู่ที่เราช้าเรา มันอยู่ที่เราสี่โล
พิสูจน์ดูซิ
หกเซนเบอร์สามสิบ
สี่โลหน่อย
หนูใจเย็นไงใจเย็น
ๆน่าสี่โลครึ่ง
โอ้สี่โลครึ่งครับ
นี่ไงเซอร์นี่
สุดยอดแม่นขนาดเจ้า
เท่าไหร่
แม่นแม่นแม่น
สี่โลครึ่ง มันจะไปเอาที่หนึ่ง
แม่น <laughs> หมดแล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วค่ะ
ฮันละ
ปลานวลจันทร์ตัวนั้นก็สี่โลครึ่งเหมือนกัน
แล้วที่ไปหาเงินน้ำเขาสิเขาก็เอาไปหลาย
สุดยอดเลย
นอกจากงานเฮ็ดหยัง
แล้ว
ไทยภูก็ได้กับเขาอยู่นะร้อยหนึ่ง
ก็ได้หลายแท้
ได้อยู่จ้า
ได้หลายได้หลาย
เขาลงหารรางวัลที่สองเขาลงหารกันแล้วหารกันอีก
เขาได้จะขาดไปเลยฝากใครไปก่อน
ปลาขึ้นครับพี่น้อง
เป็นปลา
ได้ครับ
เอามือนี้บ่าวเจ๊กกับทีมงานอีสานบ้านนาสวนทีมงานแม่ลูกดกแล้วก็ทีมงานเสื้อแดง อ่า กะ
ตัวสวย
ฝากติดตามแน่เด้อครับ มื้อนี้
เอาว่าจ้า
มื้อนี้กลับไปก่อนครับสวัสดีครับ